เฮ้ย น้ำมันจะหมด ทำไงดี กระเป๋าสตางค์ กระเป๋าสตางค์อยู่ไหน เฮ้ย ลืมเอากระเป๋าสตางค์มา เฮ้ย คิดออกแล้ว เรามีคะแนน Better Way Point Reward ของมิสทีนนี่หว่า รอดตายแล้วเว้ย น้องคะ พี่มีคะแนนมิสทีนแลกคะแนนเติมน้ำมันได้ไหมคะ
ได้ครับผม
แค่เพียงโหลดแอปยุพิน และเข้าไปที่แลกรายการคะแนนรางวัล กดคูปองและส่วนลด จากนั้นกดแลกส่วนลดน้ำมัน PT ได้เลย ส่วนวิธีใช้ก็ง่ายๆค่ะ เข้าไปที่คูปองของฉัน และกดแลกคูปอง จากนั้นก็ยื่นโทรศัพท์มือถือ เพื่อให้พนักงานดูรหัส 10 หลัก ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ดีๆ แลกคะแนนมิสทีนได้ที่แอปยุพินเลยค่ะ